เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยบรรยากาศดีพื้นที่กว้างครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์น สวยๆตามนี้เลยนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจนมีประตูเปิดปิดด้านหน้า วิวด้านหน้าเป็นทุ่งนาครับติดถนนลาดยางสามารถเปิดร้านค้าร้านขายของได้นอกตัวรั้วก็จะมีพื้นที่เหลือไว้ตั้งร้านค้าตั้งเพิงขายของได้ครับหรือจะทำเป็นร้านเสริมสวย ขายชาไข่มุกน้ำปั่นได้สบายเลยทีเดียวครับน้ำไหลไฟสะดวกแน่นอน ในแหล่งชุมชนในหมู่บ้านนะครับไม่เปลี่ยวไม่กันดารมีผู้คน ค้าขายได้แต่ก็ไม่แออัดนะครับก็ยังมีพื้นที่เหลือๆว่างๆครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นวิวทุ่งนา ลมโชยสบายตลอดทั้งวันเลย ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมีไม้เลือกซื้อประจำ บ้านทรงโมเดิร์นครับสีเขียวเหนียวซับ พื้นที่สองไร่เต็มนะครับพื้นที่สองไร่เต็มๆไกลแหล่งชุมชนนะครับห่างจากตัวอำเภอสามชุก เก้าจุดห้า กิโลห่างโรงพยาบาลสามชุก เก้าจุดสี่ กิโลครับ ห่างจากวัดดอนไร่หลวงพ่อมุ้ย ห้าจุดสี่ กิโลเท่านั้นเอง ราคาเจ้าของเปิดมาที่ สามล้านแปดแสน บาท บ้านพร้อมที่ดินสองไร่เต็มๆครับตัวบ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหลังนี้ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ